สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่างไก่จะมาแนะนำวิธีการตัดผม ลูกค้า ต้องการตัดเป็นตัว V นะคะ ลูกค้ามาแต่งทรงค่ะ ความยาวเท่าเดิมค่ะ คือถ้าเป็นตัว V ตรงนี้ต้องยาวเท่าเดิมนะคะ มาแต่งทรง แต่ว่าตรงข้างๆนี้ก็จะต้องมีความขึ้นนิดนึง เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นตัว V เพราะว่าทรงเดิมของลูกค้าก็เป็นตัว V อยู่ แต่ว่าการแต่งทรงมันก็ต้องมีออกบ้าง คำว่าความยาวเท่าเดิม คือปลายสุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกตรงนะ เราต้องตีความหมายให้ถูกนะ ความยาวเท่าเดิมก็คือปลายตรงนี้นะคะ เริ่มตัดเลยค่ะ ก็ ตัดแบบง่ายๆเลยนะคะ เราก็แบ่งผมออกเป็น สองส่วนตรงกลางอย่างนี้เนาะ ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เทคนิค แบบนี้จะทำให้การตัดผมไวนะคะ นี่ค่ะ แต่งทรง แล้วก็ดึงให้ตึงหวีให้ตึง เอียง 45 องศา เอียง 45 องศา เดี๋ยวนะคะให้ดู ความยาวเท่าเดิมก็คือตรงนี้ เราก็ตัดตรงนี้ออก นะคะ ซิกแซกฟันปลา ปลายจะได้ ไม่แข็งนะ มันจะเป็นผิวๆนะคะ อย่างนี้ เอามือรองไว้ เราจะซอยตัดแบบ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้ แล้วแต่เรานะ ทีนี้เราก็ปล่อย เห็นไหมคะ เห็นไหมเวลาเราปล่อยมันก็จะเป็น V shape เอารอแป๊บนึงนะคะ อาจารย์ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึง นี่ค่ะ เห็นไหม เป็น V เป็น V shape ที่แบบตามองศาเลยนะคะ ถ้ากรณีว่าเราคิดว่ามันมีเส้นที่เลยมา เราก็ต้องเล็มออกได้ มันก็ง่าย นี่นะคะ มาฝั่งนี้เลยค่ะ เหมือนกันทำแบบข้างนั้น เห็นไหมคะ เป็น V shape ที่สวยงามมาก อันนี้เป็นเทคนิคการตัดผมตัว V ที่เร็วนะคะ เหมือนกันค่ะ ข้างนี้ อันนี้แบบง่ายๆ ความยาวเท่าเดิมก็คือตรงนี้นะคะ 45 องศาค่ะ คงไว้ความยาวเท่าเดิม ลูกค้าต้องการแต่งทรงเนาะ เราก็ต้องเอาความยาวของลูกค้าไว้เท่าเดิม เห็นไหม พอเราปล่อยลงมา มันก็จะเป็นตัว V ถ้าเกิดตรงนี้มันยังไม่เรียบร้อยนะเราก็แต่งได้ นะเราก็ซอย ออกบ้างนิดๆหน่อยๆ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เป็นการตัด เป็นเทคนิคการตัดผมตัววีนะคะ แต่งทรงเนาะ ถ้าเราคิดว่ามันยังวีไม่สวยมากเราก็สามารถที่จะตัดอีกได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ นิดนึงเอียง45องศา ทำเหมือนเดิมเลย มันขึ้นตัว V นี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหม V สวยงาม นี่ค่ะ ตรงนี้มันเป็นรอยย่นนะ โอเคนะคะ ตามนี้เลย อันนี้มันเป็นรอยย่นของผ้าเนาะมันก็เลยอาจจะเห็นตัววีไม่ชัด โอเคค่ะ